สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SoundPEATS Thailand นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวหูฟัง In-Ear รุ่นใหม่ รุ่นต่อยอดตระกูล Air ที่ Pro ขึ้นไปอีกขั้น นั่นก็คือ SoundPEATS Air5 Pro สุดยอดหูฟัง In-Ear ที่เสียงโคตรดี เสียงโคตรดัง จัดเต็มเทคโนโลยีเสียง ครบจบในตัวเดียว เป็นหูฟังอีกหนึ่งตัวที่หลายๆ คนรอคอย ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 2,899 บาท ประกันศูนย์ไทย 1 ปี ว่าแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ เปิดกล่องสินค้าออกมานะคะ ก็จะเจอในส่วนของตัวหูฟัง คู่มือ สติกเกอร์หมีพีช สายชาร์จ USB-C และจุกหูฟังอีก 2 คู่ คือไซส์ S และไซส์ L แถมมาให้ด้วยค่ะ ตัวกล่องหูฟังนะคะ จะเป็นสีดำด้าน ตัดขอบฝาด้วยสีเทา มีไฟสถานะอยู่ ด้านหลังมีชื่อแบรนด์ SoundPEATS ด้านล่างจะมีช่องชาร์จ Type C อยู่ตรงกลาง และมีปุ่มรีเซ็ตหูฟังอยู่ข้างกัน ภายในกล่องก็จะมีหูฟังแบบ In-Ear ดีไซน์สวย เงางาม แถบสัมผัสเป็นสีทองเมทัลลิก มีโลโก้ SoundPEATS อยู่ แถบก้านด้านในจะมีสโลแกนใหม่สกรีนอยู่ว่า Hear the Difference พร้อมกับตัวอักษร L และ R ค่ะ มาในเรื่องของการสวมใส่ SoundPEATS Air5 Pro กันบ้างนะคะ จะบอกเลยว่าตัวนี้นะคะใส่สบาย ใส่กระชับดี ซีลเสียงมาค่อนข้างดีเลยค่ะ ทำให้ไม่ค่อยมีเสียงแทรกเข้ามาเวลาเราดูหนังหรือฟังเพลง ที่สำคัญใส่นานๆไม่เจ็บหูหรือทำให้หูล้า เนื่องจากหูฟังจะมีตัวน้ำหนักเบาเพียง 4.8 กรัมเท่านั้น ใส่ยาวๆไปได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของสเปค SoundPEATS Air5 Pro กันบ้างค่ะ SoundPEATS Air5 Pro เป็น Bluetooth 5.4 เชื่อมต่อง่าย เป็น Auto Connect เพียงเปิดฝา ชื่อก็จะขึ้นที่หน้า Bluetooth กดเชื่อมต่อก็ใช้งานได้เลยค่ะ ส่วนสำคัญเลยที่ SoundPEATS Air5 Pro มีมาให้แบบ Duo เลยก็คือ รองรับเทคโนโลยี Hi-Res Audio และเทคโนโลยี Snapdragon Sound aptX Adaptive Lossless ซึ่งแน่นอนว่า Bluetooth Codec ที่รองรับและให้มาพร้อมกันนั้นก็คือ LDAC aptX aptX Adaptive และยังมี LDAC LE Audio นอกจากนี้ก็มีโคเด็กมาตรฐานที่รองรับปกติเลยอย่าง AAC SBC ใช้ได้กับมือถือทั่วไปได้แน่นอนไม่มีปัญหาค่ะ SoundPEATS Air5 Pro เป็น Dynamic Driver ขนาด 10 mm นะคะ ซึ่งทางแบรนด์จูนเสียงมาค่อนข้างดี และกำลังขับเสียงดังมาก ทำให้ได้ยินเสียงย่านต่างๆ ได้เด่นและชัดขึ้น มาตรฐานการกันน้ำ IPX5 มีไมค์มาให้ข้างละ 3 ตัว มาพร้อม Qualcomm Crystal Clear Call และ WinGuard AI Wing Noise Tech เป็นเทคโนโลยีที่ลดเสียงรบกวนและเสียงลมขณะคุยสนทนา จะบอกว่าไมค์ชัดโอเคดีเลยนะคะ นอกจากนี้ก็จะยังมี Game Mode ที่ช่วยลด latency อยู่ที่ 60 millisec delay ต่ำนะคะ ใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุด 5-7 ชั่วโมงต่อการชาร์จ ที่ความดัง 50%รวมเคสชาร์จได้ไม่เกิน 37 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของแอปพลิเคชัน Peace Audio กันบ้างนะคะว่าเข้าไปแล้วจะเจอหน้าตาประมาณไหนบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะต้องเชื่อมต่อบลูทูธของตัว SoundPEATS Air5 Pro ให้เรียบร้อยก่อนนะคะมือถือเครื่องนี้นะคะก็จะรองรับ aptX Adaptive ด้วยนะคะ แล้วก็จะรองรับ LDAC ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกัน เข้าไปที่ Peace Audio นะคะ เราก็จะเจอในส่วนของการ connecting นะคะ device เข้ามาก็จะเจอในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็แบตเตอรี่กล่อง ตรงนี้ก็จะมีในส่วน noise cancellation นะคะ ให้เลือกก็คือ ANC ตรงนี้จะมีการเลือกสามารถเลือก ANC แบบ adaptive noise cancelling หรือว่าเป็น indoor noise ก็ได้ หรือ outdoor noise ก็ได้ หรือว่า traffic mode ก็ได้นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 4 แบบเลยนะคะ ในหน้านี้นะคะก็จะมีในส่วนของ normal mode นะคะ เพื่อที่จะต้องการปิดของตัว ANC แล้วก็มีทั้งส่วนของ transparent นะคะ ในการรับเสียงเข้ามา จะเห็นได้ว่านะคะตอนนี้เราเปิดในโหมดของ Double Device Connection อยู่นะคะ ก็เลยทำให้เราไม่สามารถใช้codec ของ LDAC ได้ ก็จะเป็นการใช้codec ใน aptX Adaptive นะคะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของการเปิด Game Mode ซึ่งจะบอกว่า Air 5 Pro เนี่ยเป็นตัวเดียวที่ไม่สามารถแตะที่หูฟังเพื่อเปิด Game Mode ได้ จะต้องเปิดปิด Game Mode ที่ในแอปพลิเคชันเท่านั้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Custom Key ตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของคลิก Live Ear คลิกซ้ายคลิกขวานะคะ คลิก 2 ครั้ง แตะ 2 ครั้ง แตะ 3 ครั้ง ตรงนี้นะคะ สามารถมาเปลี่ยนหรือแก้ไขได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ 3 จุดด้านบนนะคะ เข้ามาเราก็จะเจอพวก device information ต่างๆนะคะ เป็นชื่อของตัวหูฟังนะคะ แล้วก็เป็นเวอร์ชันบลูทูธ มีในส่วนของ firmware upgrade นะคะ มีในส่วนของ reset และที่จะเห็นตรงนี้เลยก็คือจะเป็น LE Audio นะคะ หรือ LDAC เนี่ยเราสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามือถือเครื่องนี้รองรับทั้ง2 codec เลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟ earbud ด้วย กดเข้าไปก็จะเป็นซ้ายขวาเราสามารถเลือกให้มันส่งเสียงได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมานะคะด้านหน้ากัน ก็จะเจอในส่วนของจุด 3 จุดข้างล่างนะคะ ตรงกลางอ่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ Equalizer นะคะ ก็จะมีในส่วนของ Adaptive EQ นะคะ ที่เราสามารถปรับแต่ง EQ ให้เข้ากับรูหูของเราเองได้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Preset ที่ทาง SoundPEATS เนี่ยเขาพัฒนามาให้เลือกนะคะ ก็จะมี SoundPEATS Classic Boost Bass นะคะ ตรงนี้ก็จะมีให้เลือก 10 EQ กันเลยทีเดียว นะคะ ก่อนหน้านี้จริงๆจะมีแค่ 9 เนาะ ล่าสุดมีเพิ่มมา ลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีเป็น My EQ นะคะ ตัวนี้สามารถปรับแต่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ ในส่วนของ EQ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถเซฟแล้วก็ตั้งชื่อนะคะ เป็น EQ ส่วนตัวของเราได้เลย ต่อไปก็จะเป็นรูปคนนะคะ ด้านล่าง ตรงนี้ก็จะเจอในส่วนของ ชื่อแล้วก็อีเมลที่เราเข้าเพื่อ ล็อกอินนะคะ สมัครใช้งานเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นพวก about app ต่างๆ นั่นเองนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาดูในส่วนของการเปลี่ยนใช้งาน codec กันบ้างนะคะ ตอนนี้เราใช้ codec ของตัว aptX Adaptive อยู่นะคะ ถ้าเราเปิดในส่วนของ LDAC เนี่ย นะคะ มันจะขึ้น alert ขึ้นมานะคะ ว่าให้เรากด confirm นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยแอปเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยเชื่อมต่อ device ใหม่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองกลับไปดูที่ หน้าบลูทูธกันบ้างนะคะหน้าบลูทูธก็จะกลายเป็น LDAC นะคะ เราสามารถเปิดปิด หรือว่าเปลี่ยน codec เพื่อใช้เทคโนโลยีใดเทคโนโลยีหนึ่งได้ ในส่วนของแอปพลิเคชันตรงนี้นะคะ ทีนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของมือถือที่รองรับนะคะ ก็แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะรองรับไม่เหมือนกัน บางรุ่นก็รองรับแค่ LDAC บางรุ่นก็อาจจะรองรับแค่ Snapdragon Sound อะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องติดต่อแล้วก็ สอบถามกับทางยี่ห้อมือถือดูอีกทีนึงนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการควบคุมฟังก์ชันกันบ้างค่ะ เล่นเพลงหยุดเพลงแตะ2ครั้งที่หูฟังได้ทั้งซ้ายหรือขวา เล่นเพลงถัดไปแตะค้าง 1.5 วินาทีที่หูฟังด้านขวา เล่นเพลงก่อนหน้าอันนี้จะไม่มีนะคะ เพิ่มเสียงแตะหูฟังข้างขวา 1 ครั้ง ลดเสียงแตะหูฟังข้างซ้าย 1 ครั้ง ควบคุมฟังก์ชันโทรศัพท์นะคะ รับสายวางสายแตะ 2 ครั้งที่หูฟังได้ทั้งซ้ายหรือขวา ปฏิเสธสายแตะค้าง 1.5 วินาทีที่หูฟังได้ทั้งซ้ายหรือขวา สลับสายแตะค้าง 2 วินาทีที่หูฟังได้ทั้งซ้ายหรือขวา สลับโหมด ANC Transparent แล้วก็ Normal Mode นะคะ ก็แตะค้าง 1.5 วินาทีที่หูฟังข้างซ้าย เรียกใช้ Voice Assistant นะคะ แตะ 3 ครั้งที่หูฟังด้านขวาหรือด้านซ้าย ไปดูการทดสอบ Game Mode กันค่ะ ตัวนี้นะคะให้ Game Mode มาที่ 60 millisecond ค่ะ
You have defeated an enemy.
ต่อไปเราไปดูในส่วนของดูหนังกันบ้างนะคะ
Da ist eine Tasche. Kann nicht weit sein. Los, suchen ihn. Scheiße, der haut ab.
SoundPEATS Air5 Pro ให้ไมค์มาข้างละ 3 ตัว มาพร้อม Qualcomm Crystal Clear Call และ WinGuard AI Win Noise Text เป็นเทคโนโลยีลดเสียงรบกวนขณะคุยสนทนา เดี๋ยวเราไปฟังเสียงไมค์ของหูฟัง SoundPEATS Air5 Pro ทั้งในและนอกอาคารกันเลยค่ะ
อันนี้คือเสียงไมค์จากหูฟัง SoundPEATS Air5 Pro นะครับที่อยู่ภายในอาคารฮัลโหล test 1 2 3 เสียงชัดเจนดีไหมครับ เสียงโอเคดีไหม เดี๋ยวเราจะไป test หูฟังกันที่นอกอาคารกันต่อนะครับ ครับมาในการ test เสียงไมค์จากหูฟัง SoundPEATS Air5 Pro นะครับที่อยู่นอกอาคารก็จะมีเสียงนกเสียงเครื่องบินอะไรรบกวนมากมายฮัลโหล test 1 2 3 เสียงชัดเจนดีไหมครับ เสียงโอเคดีไหม
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเพลงที่ได้จากหูฟัง SoundPEATS Air5 Pro กันค่ะ ไป
Dumb, flashing them gold teeth all damn day. When I walk by, I hear them say, that's money, that's motherfucking money. Bitch, tell me how you love me. Bitch, tell me how. That's money, that's motherfucking money. Bitch, tell me how you love me.
ฉันอยู่ เสมอ เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าเธอคือดวงกลมหากุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป เจ็บมาจนหัวใจเซเว มาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเท หัวใจสิเพกลมมาทันบอกคุ้มครองกุหลาบด กนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเฮ็ดจังใดก็บ่เคย
ย่านเสียงเบส sub bass ที่ให้มาหนากว้าง รับรู้ถึงแรงสั่น Impact ชัดเจน ตอนฟังจริงรู้สึกถึงความกระหึ่ม ความหนักหน่วง ลงได้ลึกประมาณนึง และกระจายออกด้านข้างชัดเจน แรงปะทะของหัวโน้ตเบสและกระเดื่องกลองชัดเจน ค่อนข้างกระชับ กลมทุ้ม แต่จะมีความแบนๆอยู่บ้าง และยวบๆเล็กน้อย แต่โดยรวมทำให้เพลงมีจังหวะที่สนุกสนาน ตัวเบสไม่บวมหรือเบลอจนไปกวนย่านเสียงกลางมากเกินไป ย่านเสียงกลาง เสียงร้องและเครื่องดนตรีหลักๆ เช่น กีตาร์ เปียโน มีความอิ่ม มีเนื้อเสียงที่ชัดเจน และไม่ถูกเสียงเบสกลบจนฟังไม่รู้เรื่อง ให้ความเป็นธรรมชาติของเสียงเครื่องดนตรี และเสียงร้องได้ดี เสียงร้องเด่นและพุ่งมาก เสียงนักร้องมีความชัดถ้อยชัดคำ พุ่งออกมาข้างหน้าอย่างชัดเจน เหมือนกับมาร้องอยู่ใกล้ๆหู เสียงเครื่องดนตรีพวกเสียงโซโล่กีตาร์ snare จะมีความคมชัดและมีพลัง แต่อาจมีความคมชัดจนเกินไปสำหรับบางคน อาจทำให้รู้สึกว่าเสียงมีความแข็งกระด้างได้ ย่านเสียงสูง เสียงสูงเก็บรายละเอียดของเสียงแหลมได้ดี ช่วยลดความคมจัดหรือความเสียดหู ทำให้ลากเสียงได้ยาว โดยไม่ทำให้เสียงแหลมแผ่จนเกินไป เสียงมีความใส รายละเอียดเล็กน้อยของเสียงอย่างฉาบแชร์ หรือเสียงลมหายใจของนักร้อง รวมถึงเสียงซอโซ่ สอเสือจะมีความชัดเจนพอสมควร ประกายเสียงแหลมส่วนปลายสุดไม่ได้รู้สึกโปร่งโล่งนัก แต่ไม่ได้รู้สึกทึบ ทอดตัวไปได้ไกลมาก เวทีเสียงและมิติเสียง เวทีเสียงมีความกว้างแต่ไม่ได้โอ่อ่ามากนัก เนื่องจากโฟกัสของเสียงจะค่อนข้างอยู่ตรงกลาง ใกล้ตัว แต่ให้เสียงร้องได้ทอดยาวออกไปด้านหน้าได้ไกลมาก และเสียงส่วนใหญ่จะรู้สึกอยู่ในระนาบด้านหน้าค่อนข้างเยอะ ส่วนมิติเสียงและการแยกแยะชิ้นดนตรี สามารถรับรู้ตำแหน่งของเสียงหลักๆได้ง่าย แต่ด้วยความที่เบสค่อนข้างโอบล้อมเยอะ อาจทำให้บางเพลงเครื่องดนตรีบางชิ้นกลืนๆไปบ้างเล็กน้อย แต่ภาพรวมคือสร้างรายละเอียดได้กำลังดีเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิวเจ้าตัวหูฟัง SoundPEATS Air5 Pro ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นหูฟังที่ครบจบทุกฟังก์ชัน แล้วก็เทคโนโลยีเสียงจริงๆเลยค่ะ ที่บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าคุณจะได้สัมผัสไฟล์เสียงที่คุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอนค่ะ ก่อนจะไปขอฝากช่อง SoundPEATS Thailand กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน SoundPEATS ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
SoundPEATS.